เราก็ต้องยิงเลยนะครับ ถ้ากองทัพไม่ยิงถล่มด้วยอาวุธหนัก ก็ขอให้พวกให้ให้พวกเราไปนะครับ พวกจรวดอาร์พีจีพวกปืนคอ พวกปืนปรสพวกเรายิงเป็นทั้งนั้นแหละครับ ผ่านการรบมาทุกคนนะครับ ก็จะเปิดฉากอัดมันเลยนะครับ
เหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นอีกครั้งบริเวณห้วยตะมะเรีย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อทหารไทยประจำกองทัพภาคที่สอง เหยียบทุ่นระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจชายแดน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องตัดขา กลายเป็นผู้สูญเสียขารายที่เจ็ด จากเหตุระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดรายงานข่าวแจ้งว่าทหารกัมพูชาใช้ปืนเล็ก ยิงยั่วยุทหารไทยจำนวนห้านัด ที่บริเวณชายแดนด้านปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยที่ทหารไทยไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด โดยแหล่งข่าวระบุอีกว่า ทหารเขมรยิงปืนโดยไม่ได้ตั้งใจยิงใส่ทหารไทย เป็นการยิงยั่วยุเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา และถือเป็นการกระทำหลังจากลงนามสันติภาพไปแล้ว ทั้งนี้แหล่งข่าวรายงานว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา พบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา มีการเสริมกำลังประชิดชายแดน ด้านปราสาทตาเมือนธมอย่างผิดปกติ ขณะที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์เริ่มตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง แม้ที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายมีการถอนอาวุธหนักออกไปแล้วก็ตาม ตามการลงนามสันติภาพ ประกอบกับมีทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนขาขาดเป็นรายที่เจ็ด ในพื้นที่ตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษ ทำให้ยิ่งส่งสัญญาณชัดเจนขึ้นมาว่ากัมพูชาไม่ได้เคารพการลงนามสันติภาพแต่อย่างใด แม้จะมีทรัมป์เป็นคนกลางก็ตาม และที่ผ่านมาพลเอกมนัสจันดี เสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย เคยลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุคล้ายกันในพื้นที่บ้านผูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์ พร้อมกล่าวว่าตั้งแต่เกิดเหตุปะทะจนถึงปัจจุบัน มีทหารไทยเสียขาไปแล้วหกนาย และจะต้องไม่มีขาที่เจ็ด หากยังมีขาที่เจ็ดเกิดขึ้น ถือว่าเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ไปอย่างพิกัดหน่วยของคุณขณะเดียวกันนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งกระทรวงกลาโหมประท้วงกัมพูชาหลังทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาด พร้อมกำชับให้ดำเนินการให้ถึงที่สุด และสั่งเร่งให้การช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บดังกล่าวตามที่เป็นข่าวไปแล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ชายแดนวันนี้ทั้งที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ทุกฝ่ายต้องคอยติดตามสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีโอกาสที่จะเกิดการปะทะรอบใหม่ขึ้นมาได้ทุกเวลา
ก็ตามข่าวก็ว่าอย่างนั้นแหละครับมันก็ยิงยั่วยุมา เรียกว่ามันยิงยั่วยุเพื่อที่ให้เราเปิดหรือว่ามันยิงรบกวนแบบไหนก็ไม่เข้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราก็สมควรที่จะต้องมีการตอบโต้แล้วครับเพราะว่านอกจากเขาจะมาวางกับระเบิดทำให้พวกเราเสียขาไปแล้ววันนี้นะครับมันมายิงปืนยั่วยุเราอีกแล้วป้องกันที่จะให้เราเปิดแต่ก็ พี่ยังมั่นใจว่าทหารเราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับตามข่าวก็คือเราพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่รอคำสั่งนะครับอยากจะให้เป็นทางกองทัพหรือว่าทางไอ้ รัฐบาลนะครับสั่งเลยเลยสั่งลงไปเลยให้ทหารเราตอบโต้ทันทีเลยครับอย่าปล่อยให้เขมรได้ใจแบบนี้เลยครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยรุ่นสมัยก่อนๆนะครับพวกเราก็จะไม่ยอมให้เขาทำได้ใจแบบนี้นะครับเราจะต้องตอบโต้รุนแรงและเข้าโจมตีทันทีเลยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับกฎหมายนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทหารพรานค่ายปักธงชัยและว่าทหารหลักของเราทุกหน่วยนะครับยังไม่มีกฎหมายมาควบคุมเพราะตอนหลังเนี่ยสสก็ตั้งกฎหมายควบคุมนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้มันกระทบกระเทือนระหว่างประเทศเนี้ย มันมีกฎหมายจะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรจะต้องผ่านสนช อ่าสนชจะต้องอนุมัติซึ่งพี่ได้ข่าวเมื่อไม่นานมานี้ครับเมื่อไม่กี่นาทีมานี้เขาบอกได้ข่าวว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพรุ่งนี้จะเรียกประชุมสมชนะครับเพื่อที่จะอนุมัติว่าจะให้ตอบโต้ยังไงนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ทางนายกรัฐมนตรีนะครับ ในทางสมชเนี่ยช่วยกันอนุมัติ ให้เรานี่ทำการเปิดการโจมตีเพื่อเอายึดยึดปราสาทตาควายขึ้นมานะครับยึดปราสาทคณาขึ้นมาด้วยนะครับโอ้ยวันนี้เพื่อนๆก็โทรมาเพียบเลยบอกว่าพี่กรกฎนะครับทหารพรานของเราทหารพรานจู่โจมเจ้าของสังค่ายปักธงชัยที่เคยรบร่วมกันนะครับเขาบอกว่าพี่กรกฎไปติดต่อแม่ทัพภาคสองหน่อยไปตบไปติดต่อทางกองทัพหน่อยทางกองทัพบกหน่อยเพราะว่าเราขอไปรบนะครับ ยังไงก็อยากจะไปรบเต็มทนแล้วทนไม่ได้แล้วเขาพูดแบบนี้เลยนะครับแม้ว่าจะไม่มีค่าบำเหน็จบำนาญหรือว่าไม่มีค่าสวัสดิการใดๆก็ขอไปรบครั้งสุดท้ายในชีวิตอันนี้คือเพื่อนที่โทรมาวันนี้นะครับหลายคนเลยนะครับเตรียมที่จะอยากจะไปรบนะครับถ้าเป็นพวกพี่นะครับไม่ปล่อยไว้ไม่ให้มันเหยียบหยับเหยียบหยามศักดิ์ศรีของเราแบบนี้หรอกครับลุยแล้วนะครับป่านนี้ โอ้ยมันก็ต้องมียุทธวิธีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องยิงเลยนะครับถ้ากองทัพไม่ยิงถล่มด้วยอาวุธหนัก ก็ขอให้พวกให้ให้พวกเราไปนะครับพวกจรวด อาร์ พี จี พวกปืนคอพวกปืนปรสพวกเรายิงเป็นทั้งนั้นแหละครับผ่านการรบมาทุกคนนะครับก็จะเปิดฉากอัดมาเลยนะครับรู้สึกเสียใจอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพี่คิดอยู่แล้วว่ายังไงเขมรมันก็ไม่ยอมปฏิบัติตามสันติภาพที่เราไปเซ็นสัญญาอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะนายกอนุทินไปเซ็นสัญญาพี่ก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับมีทุกคนคนไทยก็ต่อต้านอยู่แล้วนะครับ จะไปเชื่อเขมรได้ยังไงนะครับในเมื่อเขมรมันไม่เคยรักษาสัญญา ก็ ทำให้เราเสียขานะครับการเสียขาที่เจ็ดนี้ผมพี่จำได้ว่าทางเสนาธิการของทหารกองทัพไทยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเสียขาที่เจ็ดนี้เราจะต้อง รู้อยู่แล้วว่าเขาตั้งฐานอยู่ที่ไหนเราจะต้องยิงปืนถล่มยิงปืนใหญ่ถล่มฐานพวกมันนะครับก็ขอให้เป็นไปตามที่ตกลงนะครับตามที่ท่านเสนาธิการของกองทัพไทยที่ได้พูดไว้นะครับคนไทยรอดูอยู่นะครับ มันมีความแค้นอย่างมากสำหรับคนไทยนะครับที่เขมรมาทำกับไทยแบบนี้มันเหมือนกับหยามศักดิ์ศรี หยามเกียรติยศของทหารไทยอย่างมากเลยนะครับ มีทางเดียวเราจะต้อง ตอบโต้อย่างรุนแรงนะครับ คงไม่อารุ่มอร่วยแล้วครับเพราะว่าเหมือนเห็นว่านายกรัฐมนตรีของเราพรุ่งนี้จะประชุมสมชนะครับสมชเพราะว่ากฎหมายของไทยเนี่ยการที่จะมี กฎหมายเขาออกมาควบคุมทหารบอกว่าถ้าจะมีการใช้กำลังระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องผ่านสมชสมชต้องอนุมัตินะครับซึ่งสมัยที่พี่ไปรบเนี่ยมันไม่มีกฎหมายฉบับนี้นะครับเราสามารถปฏิบัติการได้แบบอิสระเสรีเลยแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายสสเขาร่างกฎหมายตัวนี้มาคุมทหารนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับได้ข่าวว่าพรุ่งนี้นายกจะไปประชุมสมชเปิดประชุมสมชนะครับแล้วก็ขอให้ทาง คณะกรรมการทั้งหลายนะครับได้อนุมัติให้ทหารเรานี่ได้สามารถที่จะใช้กำลังได้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะยึดปราสาทตะควายยึดปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตะควายขึ้นมานะครับปราสาทเมืองธมเราได้อยู่แล้วแล้วก็ไปยึดปราสาทคณาขึ้นมานะครับแล้วก็กวาดล้างเขมรที่มันเป็นนักเลงอยู่ตามแถวๆนั้นนะครับกวาดมันให้หมดเลยครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเขมรเนี่ยเขาบอกว่าปราสาทตะเมือนธมเนี่ยมันก็คือสัญลักษณ์ของประเทศเขานะครับสังเกตดูก่อนจะมีการรบกันเนี่ยเขามาแสดงสัญลักษณ์อะไรต่างๆมากมายหลายครั้งจนจนมีการรบกันในปีหกแปดนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาวางแผนอยู่แล้ว ตามข่าวก็บอกว่าตอนนี้เขาส่งกำลังเข้ามาที่ปราสาทตะเมือนธมนะครับเขาต้องการที่จะยึดปราสาทตะเมือนธมแล้วก็ยึดภูมะเขือสองจุดนี้เขาต้องการยึดให้ได้นะครับมันเป็นจุดสำคัญทางทหารแล้วก็เป็นไอ้ตัวปราสาทตาเมือนธมนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขาด้วยนะครับที่เขาโฆษณาให้กับประชาชนของเขาแบบนั้นนะครับ มันเป็นโอกาสทองเลยครับเนี่ยที่เขมรมันทำผิดสัญญาสันติภาพนะครับตอนนี้เรามีเรียกว่าเป็นความชอบธรรมของทหารไทยของรัฐบาลไทยที่จะต้อง เข้าโจมตีผลักดันยึดปราสาท ตาควายแล้วก็ยึดปราสาทคณากลับขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับ
ฉลองครบรอบ